สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตู้นะครับ เป็นตู้ TS Serial นะครับ เป็นสเปคนะครับ สเปคดอกในตู้เนี่ย ก็คือ สิบสอง นิ้ว บี เอ็ม สามร้อย นะครับ แล้วก็เสียงแหลมนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ครับพร้อมปากลายเล่ มุมกระจายเสียง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตู้ของเรานะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ ฟิลเตอร์นะครับ กันฝุ่นเกรด audio นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดแขนมาตรฐานโรงงานนะครับ ตัวนี้ ความหนาประมาณ สาม มิลนะครับ พร้อมสลักนะครับ สลักแขวนนะครับ ลูกยางนะครับ สี่จุดนะครับผมครับนะครับ ลูกยาง สี่ จุดเนี่ยพร้อมหูยกลายหยดน้ำนะครับผมนะครับก็ทำ delay ในตัวนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นระบบสองทางนะครับ ตู้ของลูกค้าตัวนี้จะเป็นระบบสองทางอ่าอันนี้ก็จะส่งไปแปดริ้วนะครับผมอันนี้เป็นตู้พร้อมใช้แปดหกใบนะครับหกใบนะครับตะแกรงก็สวยๆกันเลยนะครับผมอ่าส่วนราคานะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ จากจากทางร้านเราก็คือในราคาที่ แปดพันเก้าร้อย บาทพร้อมใช้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ก็ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกตัวไหนเสียงแหลมนะครับ กลาง สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวไหนมันก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับสเปคของดอกนะครับที่เลือก ส่วน network นะครับ เราจะจูนให้ให้ match กับดอกกับตู้เลยนะครับ ส่วน network นะครับนี่ครับเป็นแขวนสามจุดนะครับ แขวนสามจุดนะครับ ถ้าเป็นตู้เปล่านะครับ ตู้เปล่าตัวนี้จะอยู่ที่ราคานะครับ อยู่ที่ราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็อุปกรณ์ตามนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับผม ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สั่งเข้ามาได้ครับผม อ่า ที่โรงงานผลิตตู้ลำโพงเทคซาวด์นะครับ